อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมและท่านเนี่ยก็ท่องกุรอานได้มากไม่มากก็ถือว่าได้ท่องกันนะครับแต่เวลาเราจะให้ลูกๆของเราท่องจำกุรอานมีเคล็ดอย่างนี้ครับเราจะท่องยังไงประการแรกเลยก็คือเราต้องมีคำว่าอิคลาสก่อน สอนลูกบอกหลานบอกตัวเราว่าเราท่องเพื่อรักษากะลามุลลอฮ์ท่องเพื่อเราได้สนทนากับอัลลอฮ์ประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือก่อนที่จะท่องท่านต้องหาคุณครูท่านต้องหาอะไรครับหมออัลลิมกับการที่จะเริ่มอ่านกุรอานให้ถูกก่อนออกเสียงมัครัดให้ถูกซิฟัตให้ถูกฮุกกลมให้ถูกเราจึงเริ่มประการที่3ก็คือเราต้องระบุและกำหนดว่าเราจะท่องวันละกี่อายะห์กับความสามารถของเรา เราจะท่องวันละกี่หน้ากับความสามารถของเรานะครับประการที่3ประการที่4ท่านต้องไม่ทำเกินในสิ่งที่กำหนดไว้ถ้าบอกว่าท่องวันละครึ่งหน้าให้ได้ครึ่งหน้าถ้าได้2บรรทัด2บรรทัดมันจะมีกำหนดเลยวันนี้เราบอกเพียงเท่านี้ก่อน4เคล็ดลับของการท่องจำกุรอานครับ